สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครัวพิพิไลค่ะ เมนูที่จะแนะนำวันนี้นะคะ เป็นเมนูแซ่บๆค่ะ ส้มตำวันนี้เราจะทำส้มตำเขาเรียกอะไรนะคะตำข้าวโพดค่ะ ส่วนผสมหลักๆก็แน่นอนค่ะ จะเป็นข้าวโพด ใช้เป็นข้าวโพดหวานนะคะ อันนี้ต้มแล้วแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆค่ะ ฝานเอาเฉพาะเมล็ดแบบนี้เลย นะคะ มะเขือเทศค่ะ แครอท เพิ่มสีสันเนาะแล้วก็รสชาติถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ว่ากันแล้วแต่ชอบเหมือนกัน ต่อมาค่ะถั่วฝักยาวหั่นเป็นชิ้นๆพอคำค่ะเฉียงๆก็ได้ หรือว่าจะหั่นตรงๆก็ได้ นะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ มะนาวนะคะ มะนาวสด พริกแดงค่ะ ความเผ็ดก็ตามชอบได้เลยเนาะกระเทียมค่ะใช้แค่กลีบเดียวนะคะ ไม่ต้องการกลิ่นเยอะเราจะยำแบบเขาเรียกว่าตำแบบแซ่บๆค่ะขอเป็นแบบไทยๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ อันนี้จะเป็น น้ำตาลปี๊บค่ะ เราเคี่ยวให้เหนียวเลยนะคะ แบบนี้นี่ แค่นี้เองค่ะอ๋อแล้วถ้าเพื่อนๆมีเป็นอะไรนะถั่วลิสงกุ้งฝอย กุ้งอะไรนะ กุ้งที่เอามาใส่ส้มตำเนี่ยก็ได้นะคะ เพื่อรสชาติที่จะดีขึ้น เพื่อจะได้แซ่บขึ้นเนาะแต่ว่าวันนี้เราไม่มีค่ะ เราตำแบบง่ายๆเนาะใช้วัตถุดิบแค่นี้เองค่ะง่าย ๆนะคะ อ๋อ อีกอย่างหนึ่งค่ะที่ขาดไม่ได้ นี่ค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ เริ่มจากนะคะใส่กระเทียมลงไป แล้วก็ตำกระเทียมพอแตกๆนิดนึงนะคะ ต่อด้วยพริกเม็ดนะคะ อันนี้ก็คือเผ็ดได้ตามชอบ อันนี้เราใช้ 4 8 เม็ด เลขมงคลเผื่อจะโชคดีบ้าง ก็ตามไปเลยค่ะ นี่ เดี๋ยวนะคะ ตำพอแตกๆพอนะคะ ไม่ต้องถึงกับละเอียดมากค่ะ แค่ให้พอมีสีสันแล้วก็รสชาติของพริกออกมาหน่อยหนึ่ง โอเค ทีนี้เราจะมาเริ่มปรุงส่วนผสมกันเลยค่ะ เริ่มจากนี่เลย ใส่น้ำตาลปี๊บที่เราเคี่ยวไว้เนี่ยค่ะเหนียวๆเนี่ยค่ะลงไปเลย คือส้มตำตำข้าวโพดค่ะจะต้องหวานเค็มแล้วก็เผ็ดนิดๆแค่นี้เองค่ะ แล้วก็จะหนักน้ำตาลนิดนึง ถ้าตำข้าวโพดแนะนำเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ หรือว่าน้ำตาลโตนดอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ แต่ว่ามันจะออกหวานๆนวลๆมากกว่าน้ำตาลทรายนะคะ ต่อมาค่ะมะขามค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ คือยังไม่ทันละลายดีค่ะ แล้วก็ ใส่ คนๆนิดนึงก็ได้ เพื่อความนัวเราจะใส่เนื้อมะขามลงไปด้วยนะคะ แล้วก็น้ำมัน ตามด้วยมะนาวค่ะ บีบลงไปเลยปึ๊บ3ชิ้น คือทั้งมะขามมะนาวต้องถึงนะคะบอกให้เมนูนี้ ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาก็ประมาณสัก1ช้อน แนะนำให้เป็นน้ำปลาอย่างดีนะคะมันจะหอมแล้วก็อร่อยจากนั้นก็บี้ส่วนผสมให้เข้ากันดีค่ะคือให้น้ำตาลมะขาม แล้วก็ น้ำปลาที่เราใส่เมื่อกี้ค่ะพวกน้ำเนี่ยคือ คนให้เข้ากันให้มันนัวก่อน หอมน้ำลายสอขึ้นมาเลยค่ะพอได้กลิ่นมะนาวกับพริกเนาะ เอาให้น้ำตาลทรายละเอียดดีนะไม่งั้นเวลาเราทานเราจะเจอน้ำตาลเป็นก้อนๆได้ค่ะ ถึงเอาไปเคี่ยวก่อนนะคะ เพราะเคยไปทานที่ร้านเรามักจะเจอน้ำตาลเป็นก้อนๆค่ะมันจะแบบ ขัดเขาเรียกว่าไงเสียอารมณ์ เวลาทานไปปุ๊บเจอก้อนน้ำตาล โอเค ทีนี้เราปรุงส่วนผสมเนี่ยจนเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็ชิมรสชาติได้เลยเอาให้ได้รสตามชอบเลยนะคะ โอเคขอชิมก่อน สากเรา ชิมน้ำส้มตำของเราเนี่ยค่ะเอาให้ได้รสตามชอบ ขออีกทีนึง โอเค รู้ละขาดอะไรแล้วก็เติมให้ได้ชอบนะเราขอเค็ม แล้วก็เปรี้ยวอีกนิดนึง ปึ๊บ คน อันนี้เราไม่ได้ใส่ผงชูรสเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ติดผงชูรสจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะเราจะชอบแต่บ้านเราจะไม่ค่อยใส่ คือไม่ใส่เลยแหละหลังๆนี้คือพยายามจะลดกันนะคะก็ชิมต่อ โอเคคิดว่าชอบละรสชาตินี้เราก็จะใส่ส่วนที่เหลือลงไปเลยนะคะ มีถั่วฝักยาวใส่ลงมาเลย แครอทนะคะ มะเขือเทศที่เราหั่นไว้ผ่าครึ่งไว้แบบนี้ค่ะใส่ลงไปเลย ปึ๊บ ทีนี้ก็ใส่ข้าวโพดลงไปเลยค่ะแล้วก็เคล้าเบาๆนะคะมันจะได้ไม่แตกเดี๋ยวมันจะไม่สวย ข้าวโพดจะหักเป็นชิ้นๆแบบนี้ก็ได้ค่ะแบบนี้ หั่นให้มันเป็นพอดีคำแบบนี้ค่ะ ปึ๊บปึ๊บ โอเค เยอะได้ตามต้องการนะแต่เราปรุงไว้ประมาณนี้น่าจะพอ จากนั้นก็เคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน เคล้าพวกนี้ค่ะ ให้เข้ากัน นี่ ปึ๊บ คือถ้าใช้สากตำเนี่ยข้าวโพดมันจะเละนะคะเดี๋ยวมันจะออกมาไม่สวยถามว่าอร่อยไหมก็อร่อยเหมือนกันค่ะแต่ถ้าอยากได้สวยด้วยอร่อยด้วยก็ เคล้าเอาค่ะคลุกเอาแบบนี้ค่ะ โอเค ขอชิมอีกรอบหนึ่งนะคะจบท้ายด้วยการชิมตลอด ชิมพร้อมน้ำพร้อมเนื้อทั้งส้มตำ ขอเติมข้าวโพดนะคะ เพราะรสค่อนข้างจัดเลยทีเดียว โอเค พอละ แซ่บมาก โอเคค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันนะคะ วิธีจัดใส่จานนะคะง่ายๆยกครกขึ้นมาแล้วก็เทปึ๊บเนี่ยค่ะ เป็นไงคะสีสัน เหลืองเขียวแดงมีครบทุกสีเลยปึ๊บ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะตำข้าวโพดนะคะแบบสไตล์ครัวพิพิไลค่ะลองทำทานดูสูตรนี้ค่ะแซ่บแน่นอนนะคะถ้าเพื่อนๆที่ไม่ชอบทานเผ็ดนะคะก็อาจจะลดพริกลงมาหน่อยหนึ่งได้นะคะหรือว่าใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็เติมเข้าไปได้เต็มที่เลยค่ะยังไงก็ฝากติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็เจอกันที่แฟนเพจครัวพิพิไลได้ค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ